สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Warren Comfy อีกเช่นเคยนะครับ โดยวันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวเครื่องสำอางครับ ใครเดาได้บ้างว่าผมจะมารีวิวผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไร ถ้าเป็นคนที่ดูช่องเราอยู่ประมาณนึงเนาะ ก็จะรู้ว่าผมก็จะรีวิวอยู่ไม่กี่อย่าง <laughs> ก็คือเป็นสิ่งที่ผมโปรดปรานก็คือ blush on นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว blush on ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น blush on ที่เอ่อเมื่อปี สอง ปีที่แล้วก็มีความนิยมนะครับ เพราะเขาเพิ่งออกใหม่ๆ แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้พูดถึงมากนัก แต่ผมก็ยังชื่นชอบนะครับ แล้วผมก็เลยอยากจะมารีวิวให้ฟัง โดยที่ผมครับได้ตัวนี้มาเป็น palette นะครับ ซึ่งแบบผมว่ามันคุ้มค่ามากเลยอยากจะให้ทุกคนได้ดูนะครับ นั่นก็คือ blush on ตัวนี้นั่นเองนะครับ three C E นะครับ Take a Layer นะครับ สี Going Steady นะครับ มันจะประกอบด้วยทั้งหมดเลยนะครับ หก สีเลย โดยนะครับ เจ้า หก สีนี้นะครับ ก็ผมได้สวอชแล้วก็แบบว่าลงที่แก้มให้ทุกคนดูแล้วล่ะครับ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนไปดูกันก่อนนะครับ ว่าสวอชมาแล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย เป็นยังไงบ้างครับทุกคนไปดูสวอตสีกันแล้วชอบกันไหมครับ มีใครชอบสีไหนบ้าง มันก็จะมีสีที่เรามองว่าเฮ้ยมันสวยสวยพร้อมเลย สวยพร้อมใช้เลยนะครับ กับสีที่ เอ๊ะ ได้หรอ ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมขอเปิดไปด้วย สีเหลืองอย่างเงี้ย ได้หรอ ได้หรอเธออะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วว่ามันผสมมันเอาไว้ผสมนะครับ ซึ่งผมชอบมากเลยนะครับ ในการผสมนะครับ แต่ปกติถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบผสมก็อาจจะต้องจริงๆมันก็คุมนะ จริงๆสีที่ไม่ต้องผสมแล้วสวยเลยนะ ผมมองว่าจริงๆอ่ะ จากหกสีอ่ะห้าสีคือใช้ได้หมดเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หกอะครับ สีเหลืองสีเดียวที่อาจจะมาปัดแก้มในชีวิตประจำวันมันคงล้ำพิลึกนิดนึงถ้าเราปัดเดียวๆนะครับ แต่ว่าทุกๆสีอะผมมองว่าเฮ้ยมันใช้ได้เว้ยทุกคน มันสวยเลยสวยสวยพร้อมใช้เลยนะครับ ก็คือ เจ้าตลับเนี้ยคือที่ผมชอบนะคือผมว่าเวลาเราไปต่างจังหวัดเราพกไปตลับเดียวบางทีเคยเป็นปะไปต่างจังหวัด สี่ห้า วัน เราก็ต้องเอา blush on ไปแค่อันเดียวเนาะเพราะว่าแบบ เราก็ไม่อยากพกเยอะแล้วก็ปัดอยู่อย่างนั้นแหละอันเดียวบางทีก็เบื่อเบื่อผมว่าตลับเนี้ย ถือว่าแบบว่าตอบโจทย์นะถ้าเราจะไปต่างจังหวัดแล้วก็พกไปตลับเดียวเปลี่ยนสีไปเลยตาม ตาม feeling วันนั้นตามสถานที่ที่จะไปตามเอออารมณ์อะไรอย่างเงี้ยครับใช้ได้เลย โดยนะครับ ผมอะก็ลองผสมสีด้วยนะแต่ผมอาจจะแนะนำทุกคนอย่างนี้นะครับ blush on ตัวเนี้ยไม่ควรที่จะลงหนาๆผมว่าลงหนาแล้วมีโอกาสเกิดคราบแต่ถ้าคุณลงบางๆมันก็สีมันขึ้นแล้วนะครับมันจะโอกาสเกิดคราบน้อยเพราะฉะนั้นการที่คุณอะลงสีหนึ่งไปก่อนแล้วลงอีกสีหนึ่งทับผมว่า ผมไม่ค่อยเชียร์จากประสบการณ์ที่ผมใช้นะผมแนะนำให้ทุกคนนะครับเหมือน เอา spatula ครับขูดมาทีละนิดมาผสมกันที่หลังฝ่ามือก่อนให้ได้สีที่เราต้องการแล้วถึงจะค่อย apply ลงที่หน้านะครับแบบนั้นน่ะจะ work กว่าในความรู้สึกของผมนะ แต่ว่าผมอะลองทำแบบนี้นะครับแล้วก็ลอง ผสมสองสีให้ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวทุกคนไปดู swatch ที่ผม swatch ดูเลยนะครับว่าเออถ้าเราลองผสม palette เนี้ยมันจะได้สีอื่นๆเพิ่มขึ้นมาไหมเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ กลับมาแล้วครับผมกับการ swatch สีที่ผมผสมเนาะทีนี้ผมก็จะมารีวิวก็คือรีวิวมาแล้วแหละแต่คือจะมาลองมาพูดถึงในแต่ละประเด็นนะครับของ blush on ตัวนี้เผื่อว่าใครที่สนใจจะซื้อนะครับ สิ่งแรกเลยนะ ความติดทนนาน ติดทนนานมากนะครับ แต่งหน้าตอนเสร็จตอนหกโมง กลับบ้านถึงบ้านเนี่ยครับ blush on จะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมถือว่าใช้ได้เพราะว่าทุกวันนี้เราใส่แมสนะครับ มันสวดเสียดสีอยู่แล้ว การที่จะไม่หลุดเลยผมว่าเป็นไปได้ยาก ผมว่าเหลือแค่นี้ผมว่าโอเค ถอดแมสมาตอนกินข้าวก็ถือว่าไม่อายใคร <laughs> จริงๆนะ ผมชอบมาก แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ เป็น blush on ที่ไม่เป็นคราบ ไม่เป็นคราบเลย เนื่องจากผมมองว่า มันต้องลงปริมาณน้อย เพราะลงแค่นิดเดียวมันสีมันโชว์แล้วนะครับ ลงแค่นิดเดียวสีโชว์แล้ว นั่นหมายความว่าบนแก้มเราอ่ะจะผลิตภัณฑ์ไม่เยอะ จะมี pigment เยอะ เพราะฉะนั้นเวลาโดนแมสครับ ไม่เป็นคราบ เจ๋งมาก แต่ถ้าลงเยอะ ผมลองแล้วเป็นคราบนะครับ อย่างสีเหลืองเนี่ย ผมต้องลงเยอะ เพราะว่าลงกับผิวแค่รอบรอบเดียวมันมันไม่มันไม่ show up เหมือนสีอื่นๆนะครับ มันเหมาะที่เป็นไปผสมกับสีอื่นมากกว่าเนอะสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเจ้าตัวสีเหลือง ผมลองลงแล้วลงเยอะแล้วเป็นคราบจริงๆครับ แต่ตัวสีอื่นไม่เป็นนะครับ ผมประทับใจมาก ติดทนนานไม่เป็นคราบนะครับ สีสันนะครับ True to Color นะครับ ใน pan สียังไง ก็เป็นสีแบบนั้น แล้วก็แบบ pigmented นะครับ มือใหม่ระวังนะ เพราะว่าถ้าเกิด pigment แบบนี้แล้วคุณลงแบบเยอะอ่ะ มันก็จะดูแบบตุ้งแช่ไม่สวยครับ เราต้องลงแต่พอดีนะคะ ได้แต่สอนคนอื่นตัวเองบางวันก็พลาดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าก็โดนพี่รุ่นพี่แบบว่าโอว่าเหมือนกันว่าเออวันนี้แต่งหน้าเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นก็ตามตามตามแล้วแต่วันเนอะบางวันเราก็หนักมืออ่ะเออเราเข้าใจได้นะ แต่ว่าอันเนี้ยอาจจะไม่เหมาะกับมือใหม่อ่ะเพราะว่าหนักมือผมว่ามันน่าจะแย่อยู่เหมือนกัน <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าคนที่แบบชำนาญแล้วไปโลดเลยนะครับ ผสมได้สวยงามมากนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ blush on ฝุ่นทับเลยนะครับ ใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวอยู่นะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยคือมันวาไรตี้อ่ะมันคุ้มค่าคุ้มราคา เพราะว่าแบบมันผสมได้อีกกี่กี่สีอ่ะ แค่ตลับเดียวหกสีก็คุ้มแล้ว ผสมไปได้อีกผมว่าแบบคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ แล้วตัวเนี้ยผมมาไม่ได้ซื้อในช็อปแหละ ผมได้ตอน pre-order มา ราคาแบบไม่สูงมากอ่ะ ผมจำได้แบบสี่ห้าร้อยเองอ่ะ ในช่วงที่เขามี pre-order แบบเซลล์นะครับ แต่ถ้าเป็นราคาปกติก็เป็นพันอยู่เหมือนกันนะ เออพอดีได้มาในราคาที่ถูกก็โอเคมากเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ packaging ไม่ต้องพูดถึงนะครับ สวยสวยสไตล์ ทรี ซี อี นะครับ สวยแล้วก็ดูไม่กองแกงนะครับ ก็คือดูแข็งแรงทนทานนะครับ จริงๆ ผมชอบมากเลย แล้วก็ที่สำคัญอ่ะเขาบอกมันเป็น Take a Layer เขาบอกมันเป็นเหมือน Multi Pot คุณผมบอกงี้เลยนะ อย่าคาดหวังกับการทาปากและทาตา เอาไปทาแก้มเถอะ ทาปากและทาตาไม่ work นะครับ ทาตานะครับ ผมเป็นคนหน้ามันนะ ขึ้น crease นะครับ ทาปากนะครับ ผม prep ด้วย ลิปบาล์มแล้วนะครับ ทาปากแป๊บหนึ่งครับ ตกร่องแล้วก็แปะปากแห้งเป็นขุย ห่วยมากสำหรับการทาปากนะครับ ห่วยจริงๆ แต่ถ้าเกิดทาแก้มคือดีครับ เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะเป็น multi-pot อย่างแต่ทำไม่ได้ตามเคลมนะฮะ อันนี้บอกเลย ทาแก้มได้อย่างเดียวนะสำหรับผม แต่ถ้าเกิดคุณใช้แล้ว work ก็ลองดูนะครับ แต่ผมไม่ work จริงๆอะไรเงี้ย ผมก็พูดในมุมมองของผมเนาะ ครับ ถ้าสมมติว่าจะแนะนำให้ใครซื้อ blush on ตัวนี้ไหม ผมแนะนำนะ ผมว่ามันง่าย แล้วก็มันวาไรตี้ มันคุ้มค่าคุ้มราคา ก็ไม่รู้จะพูดยังไง เหมือนอวยแต่ชอบนะครับ ผมชอบตัวนี้มากนะครับ ก็โดยรวมนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ blush on ทรี ซี อี Take a Layer ตัวนี้นะครับ ก็สี Going Steady นะครับ ลองลองหามาจัดมาดูนะครับ ไปลอง test ดูก็ได้ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครชอบไม่ชอบยังไงนะครับ หรือว่าใช้ตัวนี้แล้วมีความคิดเห็นแตกต่างจากผมอะเม้นมาข้างใต้คลิปได้เลย ผมก็อยากจะไปดูความคิดเห็นของทุกคนนะครับ แล้วก็ถ้าโอกาสหน้าก็จะลองดู ทรี ซี อี ตัวอื่นๆ เพราะผมก็มี ทรี ซี อี ตัวอื่นๆ มาลองรีวิวให้ทุกคนดู เพราะว่าทราบว่าหลายๆคนชอบแบรนด์นี้เนอะ ทรี ซี อี เนอะก็วันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับ